ในเมืองที่เต็มไปด้วยการหลอกลวง มีร้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ขายของล้ำค่าและลึกลับมากมาย ในบรรดาสิ่งของเหล่านั้นมีกระจกวิเศษเพียงบานเดียวที่ไม่เหมือนกระจกอื่นๆ กระจกนี้ไม่สะท้อนสิ่งที่คนอยากเห็น แต่กลับสะท้อนความจริงที่แท้จริง เจ้าของร้านเป็นชายชราผู้ใช้ชีวิตทั้งชีวิตค้นหาความจริง เขาหวังว่าจะมีใครสักคนที่มองเห็นคุณค่าในความจริงใจและซื่อสัตย์เหมือนเขา วันแล้ววันเล่าลูกค้าต่างเข้ามาชมกรอบกระจกที่สวยงาม แต่ไม่มีใครกล้ามองดูในกระจก เพราะพวกเขากลัวสิ่งที่จะเห็นความบกพร่องความเสียใจและตัวตนด้านลบที่ซ่อนอยู่ในตนเองผ่านกระจกบานนั้น ฉันจะไปหาซื้อของร้านอื่นแทน พวกเขาพูดก่อนจะรีบออกจากร้านไป ชายชรารู้สึกผิดหวังแต่ไม่แปลกใจ สุดท้ายเขาจึงย้ายกระจกไปไว้ที่ห้องเก็บของหลังร้าน ห่างไกลจากสายตาคนทั่วไป กระจกแห่งความจริงถูกปกคลุมด้วยฝุ่นและความมืดมิด และนับวันก็ค่อยๆ ถูกลืมไป ยกเว้นเจ้าของร้านแต่เขารู้ดีว่าแม้ว่าความจริงจะทำให้รู้สึกไม่สบายใจเพียงใด แต่ความจริงก็ยังคงเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต และกระจกบานนี้ก็รอคอยอย่างเงียบๆจนกว่าจะมีคนกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับความจริงเดินผ่านเข้ามา